สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าอีกวัน ไม่เช้าดอก <laughs> สายแล้ว เข้าโบสถ์สิพาพี่น้องไปเข้าโบสถ์ เข้าโบสถ์ประมาณเก้าโมง ฮะ สวยสวย <laughs> มันสิเก้าโมงครึ่งแล้วคุณจุ๋ม พาพี่น้องไปเอาบุญ เขาเจ้าเข้าโบสถ์ เก้าโมงมื้อนี้ก็เลยสิไป แต่ว่าตอนนี้ก็เก้าโมงสิบ สิบ สิบนาสิบกว่านาทีแล้วล่ะ
แหละ
เขาจนเลิกเขาก็สิไป
เลิก เลิกแล้วเหรอ เอาเหรอ โอ้เขายังผ่อนอยู่ผ่อนศิลปะเล็กหน่อย
ไงค่ะ
นาฉัน นาฉันเป็นจังได งาม ถ้าชัวแล้วไหนนี่อยู่เนี่ยนั่นคือแบบนาเดียวเดียวอ่ะ แล้วมาเบิ่งตัวจริงโอ้ สนามสัตว์ของคุณเปา
วิถีชีวิต อายเขาเด้น้องบ่ได้มาหวานเนาะ
ไม่ไปแล้วสิว่า
บ่ได้มาหวานโดนเด้
สวยแถวอ่ะฮะ อ่า
กินอิหยัง
เรากินดินกันหาน้ำมื้อนี้ค่ะเลิกวันแล้ว
ระวังเหยียบหมาเด้อ เอ้าเขาสิว่าข่อยกำศีลไว้นี่ หาวิดีโอค่ะ มาทำโรงทานค่ะ ทำบุญที่วัด
อะไรเนี่ยเขาเอาอย่าง อันนี้เขาโมโหเป็นยังยังอันนี้
เขาให้แจกคนเด้อค่ะ เขาให้แจกคน <laughs> ฟังนั่นสิเป็นส้มตำแต่ว่าคนหลาย ใช่ละเออจิมีมาถ่ายรูปกันแล้วเร็วๆคนสวย ถ่ายเถอะเด้พี่น้องเอ้ย มาแตะเด่นเฮือนหมู่ เขาเฮือนบ่ได้ข่อยเมื่อย <laughs> ผู้อยู่ในก็ถือกล็อกผู้อยู่นอกก็เขาบ่ได้เฮ็ดจังไดบาดนี้บ่แม่นสิได้ปีนด้วยบ่เมื่อยเถอะเด้
อีพ่อเลยเหรอ
พ่อใหญ่ซีคิดว่าเจ้าบ่อยู่ได้ยาย
เพราะว่าตอนไปนั้นเอื้อยหันบอกว่า บ่ต้องล็อกเลย
ข่อยไปข้าวเดียวมา <laughs> หลอกปลาข่อยอุ้ยข่อยเมื่อยเด้แนวนี้เฮ็ดจะได้ข่อยยังปวดท้องอยู่บัดเนี้ย เวรกรรมเวรกรรมปีนบ่ได้ตอนนั้นเดี๋ยวสิลองปีนตัวนี้เบิ่ง เจ็บเด้เหยียบใส่บัดนี้ยาย
นี่
เกือบไปนี่
ทนายเนาะสุเนาะ
เจ็บแล้ว
โอ้ย
ว่าบ่เกือบครั้งเดียวก็ได้
อุกเด็กกู
เมื่อยเด้ โอ้ย สิออกจากไหนสมมุติเฮาสิออกบัดนี้
ก็จะได้ปีนออกกันตัว
โอ้ยเมื่อยเลย ปวดท้อง
มาอาบน้ำบ่นี่
ไปไหมไปหาพี่อันดาไหม ไปไหม ไปบ่ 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 เพื่อน เพื่อน ไปหาไออันดาบ่ อืม ไปหาไออันดาบ่ตื่นแต่เช้าแท้นี่ ฮะเพื่อน ตื่นเพื่อน
บุกกับบุกมันเบื่อกะ เขาว่าจะได้รับเริ่มนี่ดอกเขาจะมา ตะกาวก็มีอยากนอน
ตื่นแต่นอนน้อยกันนะ
อันน้อยๆลูกตึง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 
พี่ไป
ตึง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 
ตื่นแต่นอนกับมวนโหลด
ตึงตึง
เออ
ตึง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 แล้วเต้นเต้นลูกเต้นเต้นตึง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  บอแบบคือน้องเนี่ยน้องน้องมาบอเออน้องมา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 ปากเจ๊มายังก็ไปหาได้เออ หักเพลงกัน
มันเขาสายหัวก็กันที่ที่คนรวมของกันเขาสายหาเรื่องเลย นี่เขาก็ว่า
ใช่ใช่
อ้า บาท ซ้ำกันก็อยู่ไทยนั่นแหละ มาบ้านใส่เงินแสนเด้ อย่าให้หูหัวหน่วยกับ
เฮ้ยมันจะเอามึงลง ยูทูบ เฮ้ยโบกมือบ๊ายบาย
แล้วอัด
โสด
เอา
โสด โสดกันแล้วโสดเด้อโสด โสดแต่ว่าโสดโสด
พามาเบิ่งน้ำเรื่องประเทศลาวพี่น้อง คนหลายแฮง
ยังเฮ้ย ยางลงไปเลยนี่แม่นพอพี่ภาษาเลยเฮ้ย เดี๋ยวมันจะเป็นพรีเซนเตอร์เฮ้ยมันบอกว่ายางไปเลยแล้วเบิ่งพี่ภาษา
ย่างลงไปเลยไปนี่กะแม่นอีเอเขาเอิ้นว่าสุสาน
สุสาน
สุสาน
นี่ยังกระหลอกคือลายแต่ เฮ้ยมันจะเฮ้ยมันจะเอาเงินบาทหนึ่งมันมาเอาให้มันติด สิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด
อ่ะลองลอง ใจฟ้า ดวงใจประกายฟ้า เต้าเต้าเลย ใจ
ถึงสิบพันเฮ้ย คว้างมาถือกูมาถือ ไปใส่เสื้อเต่ามันออกเสื้อถือ
โอ้สมัยก่อนเขาเขย่าเนาะวันนี้เขาบ่เขย่าแต่มันก็มีหลายอยู่แบบเขย่าก็มี ประเทศลาวน่ะเขาให้เด่นเด้ บ่ผิดกฎหมาย
ใส่หาพัน
ยุด พี่น้องโอ้ยแต่ยังว่าเดี๋ยวนี้มีเสี่ยวผู้หนึ่งโทรมาหาข่อยมันมามันถือเลขสิง ซื้อเลขเสือจะได้สักออกเลขเสือหาสิงว่าเมื่อแสนเศร้า <laughs> แต่ว่ามันมามันถือเลขที่หกตื่อ เออรักเก่าเนาะเสี่ยวเอ้ยเออ หัวมึงเอ้ย โอ้ย เฮ็ดอิหยังเฮ็ดกระจูกุนหันใจน้ำกับบ่ทัน เอาไหมเอาที่จะฟ้า บักหาคุยเสีย อาเสีย
เอาก็เอาน้อยเดียวก่อนเจ้า